Ladies and gentlemen, this is Aimzillo on the beat.
ไม่มีอะไรหรอกนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเพี้ยวเธอจะชอบไหมคะถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา เฮ้มามาสีตา จะพาเธอไปดูดมาริฮวานา บอกให้เธอมาตรงนี้นะ จะจัดให้หลายที่ถ้าเธอวันนา แต่ผมไม่ชอบปามาริฮวานา ดูดแล้วมันจะดาวผมขอแดกแล้วดีกว่ามันเป็นอาการที่เกิดมาจากไบโพลาร์ ต้องห้ามตัวเองไว้กูดูดไม่ได้เด็ดขาด Black Label วางอยู่บน that table I'm ready ช่วยไปบอก that lady Black Label take a shot take double ผมไม่กลัวอยู่แล้วผมไม่ได้อะไรแล้วนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะ เราอย่างเพี้ยวนะเธอจะชอบไหมคะแต่จุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา
Yes, มีเป็นเมียมี Wi-Fi Welcome welcome to Thailand you know นนทบุรีนนทบุรีฟรี เอ้ย เราจะนำเป็นที่บาท Morning very good you know very very เอ้ต้องกินแม่มั่งความเอ็น
ไม่มีอะไรแล้วนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะ
เอ๊ะจะ
เราอย่างเพี้ยวนะเธอจะชอบไหมคะแต่จุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา เฮ้มามาสีตา จะพาเธอไปดูมาริฮวานา บอกให้เธอมาตรงนี้นะ จะจอดให้หลายที่ถ้าเธอวอนนะ
โอ้ยยังไม่จบ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจจะได้ยัง
Yeah ยังเพชรออนดรามว่ะ
โอ้ยละเลละเลโอ้ยละเลละเลโอ้ยละเลละ โอ้ยละเลละเลโอ้ยละเลละเลโอ้ยละเล บอกใจตัวเองว่าฉันมากาให้เกินย้อนไปเหนื่อยแทบไม่ไหวและน้ำตายังคงไหลนองสิ่งที่ประคองกลับค่อยๆใกล้จนหลับไปจึงมีแต่ฉันคนเดียวเท่านั้น ที่ยังคงกอดมันไว้ จะหลุดพ้นเมื่อไหร่ ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที โอ้ย เจ็บไปทางหัวใจทำไมยังทนเริ่มมาอีกกี่หนหน้าคนใจร้ายปวดไปทางหัวใจแทบจะเจียนตายขาดเธอไม่ได้เพราะฉันลงใจให้เธอ จะหลุดพ้นเมื่อไหร่ ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที โอ้ยเจ็บไปทางหัวใจทำไมยังทนเริ่มมาอีกกี่หนหน้าคนใจร้ายปวดไปทางหัวใจแทบจะเจียนตายขาดเธอไม่ได้เพราะฉันลงใจให้เธอ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ยาวจังวะ เจ็บไปทางหัวใจทำไมยังทนเริ่มมาอีกกี่หนหน้าคนใจร้ายปวดไปทางหัวใจแทบเจ็บเจียนตายขาดเธอไม่ได้เพราะฉันลงใจให้เธอ
ลงใจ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  ลงใจ ลงใจใจใจ ลงใจ ลงใจ
ลงใจ ลงใจดิ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับโทนี่แฮปปี้ปี้ ปี้ปี้ปี้ ปี้ปี้ปี้ นายรู้ไหมที่นายดูดคลิปเราไปน่ะ ทำให้เราไม่มีตังค์ไปเลี้ยงลูกนะ ไอ้แม่เย็ด channel กูมีรูปแล้วโว้ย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  YouTube หาว่ากูไป channel เถื่อนเถื่อนเถื่อนใช่เหรอ ใช่ใช่ใช่ channel เถื่อนเถื่อนเถื่อน
จริงละละละ
cover ดีๆมักจะมาตอนเมากาวกาว จริงจังจริงจัง จริงจังสัสสัส วัยรุ่นเสียงทอง
One two three four What you do where you at where you at You got plan got plan Don't say that your friend C P Y C C in a low E T I look to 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 be alone My house me house me who wall who wall That good like a newborn We should be dancing romancing in the evening and the waving of the mansion what happening
I ain't playing no games. Every word that I say is coming straight from the heart. So if you try to lay in these arms,
เอ้ไปกลับมากลับ
I'ma leave the door open.
มา ไอ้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 
I'ma leave the door open, girl. That you feel the way I feel and you want me like I want you tonight, baby. Tell me that you're coming.
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ บัตตี้ รอเขามาอัดกีตาร์เพื่อจะได้ถ่ายบาวชูก้าฟรีฟรี
I ain't playing no games. Every word that I say is coming straight from the heart. So if you try to lay in these arms, I'ma leave the door open. I'ma leave the door open, girl.
กลับมา
That you feel the way I feel and you want me like I want you tonight, baby.
อะจุยอะจุย
Tell me that you're coming through.
เฮ้ยไอ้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 อาวันอะทูวันทูทีโฟ
La la la,
ไอ้ไอ้ ไอ้
la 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 la,
ไอ้ไอ้ไอ้
la la la, la
ก้าวดิก้าวดิก้าวดิ เอาก้าวสองปอง ปูนโป้ไปจัดจัด
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ออยเองค่ะ Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, but no pretend. Stick by my side when the world is caving in. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. But it's only you, nobody know I put you first. And for you, I swear I do the world.
โดนแต่แดนมานะ
ไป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 ไหนไปไหนไปไหนไปซ้ายไปซ้ายโง่แล้วนั่นน่ะ โหบนหลอดบนหลอดบนใหญ่เข้าหลอดบน
นี่แหละตรงนี้แหละ
ก่อนดึงก่อน
ไอ้ตัดจุดยุทธศาสตร์
วิถอยมาวิถอยมาวิถอยมา วิถอยมาถึงต้น
นัดแลนใหม่กูตัดแลนหน้านะเว้ย
เฮ้ยไหน
เออไหนกลับมาไหนกลับมา ไหนกลับมา
ข้างหลังมีน็อตระวังข้างหลังมีน็อต
ยืนตรงบันไดยืนค้ำตรงบันไดไม่ต้องถอย
อ๋อ
วาบอยู่เปล่าให้เร็วดิไหนกลับมา เวทเวทเวทหายไปไหนเวทเวท เวทด้านหน้า เวทตรงหัวบันไดไอ้ซัด เนี่ยโง่ไปแล้วเนี่ยโง่แล้วเนี่ยปุ้งโกโก้คัน
อย่าลืมที่จะตั้งห้องไอ้ปุ้ม
ไปไกลหายเอายังไง
อย่าไปไกลอย่าไปไกลอย่าไปไกล
กองโจรไม่มี
กลางบนในนั้น
มองไล่ไปมองไล่ไปไหนได้ไปวิสัทโหลดหลังไว้อย่าให้มันเดิน ขึ้นบนมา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 ไม่มีที่ยืนแล้วนั่นน่ะ
ไม่มีที่ยืนแล้วมันไม่มีที่ยืนแล้วแซมหมดแซมกระจุย
มีเลิกมีเลิก
นั่นน่ะแชมป์ดีเล็กๆอะแชมป์อีกเล็กเห็นเปล่า แหลนขึ้นไปให้แล้วนั่นน่ะ แหลนหลักอยู่ข้างใน
เฮียเดินมาข้างล่างเจอตัวนี้ปุ้มอีกไอ้สัตว์
กลับมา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 เรามาเดินต่อจูด
เลิกมา
มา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  มามามา
สามเสกเข้าสามเสกเข้าสามเสก
เดินให้แล้วดึงให้แล้วตกไปดิ ตกไปดิสัตว์ตกไปดิอ่ะโบโบเวทหนาๆหน่อยเมเทโอกัสหนาๆหน่อยของกิวของตัว damage อ่ะ
เลิกไม่มีที่ยืนแล้ว ซีเรียสซีเรียสอีกตัวนึงซีเรียส
ดันออกดันออกมาไม่มีอะไรเลยเนี่ยขนมไม่เหี้ยขนมตุ้ม
เฮ้ยมองมองมองไอ้จอนมองไอ้จอนอยู่ตรงขาฟ้าระวังนะ
มันดึงไปนะ
สองหนึ่งไหนโถมไหนโถม
โอ้ไปดี
ไหนโถม
เควินเลยมึงมองเควินเลยนะ
หมดไอ้ตัดหมด
ตีนแตกเหี้ย
ตายข้างหลังสิเควินอยู่ข้างหลังหลังกระแพงหลังกระแพง
สเปลมันไว้
หาเควินตัวเดียวนี่นี่เควิน ขึ้นบอลไวๆขึ้นบอลไวๆเดี๋ยวไอ้นัทพาพาเที่ยวอีกทีนึงขึ้นบอลก่อนเร็ว
ไอ้น็อตถอนแล้วนะต้องระวังแล้วนะเหลือแค่เราแล้วนะ
จอนสวย
มองขึ้นบอลเสร็จยัง
น็อตน็อตบ้านหนึ่งจุดสี่แล้ว
ตายแล้วตอนตายแล้วตอนตาย
ไอ้สัตว์เหี้ยตายเลย
ไหนโถมขึ้นบนไปไหนโถมขึ้นบนไปไหนโถมขึ้นบนไป
แต่กูดิสแม่งหมดกิว
แตกหมดแล้วนั่นน่ะปล่อยมันกูปิดแลนเล่นนะกูปิดแลนเล่นนะฆ่าเลยแกแกรัวๆโบเลยเว้ยกลัว กูต้องเล่นเลียว
ก็มาดิครับ